แล้วก็จะนึกถึงผักที่รับจากของทางพี่เจนนะคะจากด่านช้างสุพรรณ ครั้งแรกที่ได้ผักมาก็จะตื่นเต้นมากเพราะว่าเปิดกล่องออกมาเนี่ย มันใหม่ <laughs> มันจะหอมมาก พวก สมุนไพรทั้งหลายนะคะคือเราไม่เคยด้วยความที่เป็นคนเมืองไม่เคยปลูกผักคือเรียนเกษตรเราก็ไม่ได้ปลูกผักอะไรมากมายแต่ว่าไม่เคยสัมผัสว่าผักสดๆหรืออย่างที่อาจจะโชคดีว่าที่ครอบครัวเคยได้สั่งสอนกันมา ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็คิดว่าคนเมืองหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผักที่มันสดที่มันหอมเนี่ย มันต่างกับไอ้ของเรากินไอ้ถั่วฝักยาวหวานๆเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไงเรากลายเป็นกินพลาสติกอยู่ทุกวันนี้จนชินไปแล้วว่ามันรสชาติอย่างนี้แล้วเราก็ปรุงรสเพิ่มเข้าไปจนไม่รู้แล้วว่ารสชาติของจริงๆนี่มันอร่อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ พอมีลูกเนี่ยก็จะเริ่มเป็นห่วง ลูกมากขึ้นว่าเขาจะกินอะไรนะคะแล้วก็ด้วยความที่เรารู้เยอะว่าผักผลไม้เนี่ยมันมีสารเคมีสารพิษเนี่ยเยอะมากก็จะเลือกมากขึ้น คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เปลี่ยนก็คือมันมาจากความห่วงลูกและความกลัวของเราด้วยอย่างหน้าพอเห็นว่าเอ้ยหน้าหนาวแล้วเนี่ยดีใจมากเพราะจะได้กินบรอกโคลีสักทีเพราะไม่งั้นเนี่ยจะ ไม่กล้าหยิบอะค่ะในผัก ในซูเปอร์เนี่ยมันมีตลอดปีก็จริงหรือดอกกะหล่ำเนี่ยค่ะ ก็ไม่กล้าที่จะหยิบเพราะว่ากลัวไม่รู้ว่ามันมาพร้อมกับอะไรบ้างนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดผู้บริโภคเนี่ยมีข้อมูลเหล่านี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ มันจะเป็นตัวที่จะไปกดดัน ให้กับผู้ผลิตที่อาจจะเป็นรายใหญ่นะคะให้เขาเนี่ยเปลี่ยน คือเขาต้องเปลี่ยนนะคะเพราะเราเป็นคนบริโภคเราเป็นคนซื้อถ้าไม่มีคนซื้อเนี่ยเราก็เชื่อว่าจะไม่มีคนผลิต แล้วก็ต้องอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าคิดถึงเด็กๆว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะแก่เกินเปลี่ยนแล้วนะคะแต่ที่พูดกันอยู่ก็แก่ๆกัน <laughs> ผู้ใหญ่กันทั้งนั้นที่อยู่ในห้องนี้ส่วนใหญ่ก็ผู้ใหญ่กันทั้งนั้น นะคะ ก็คิดว่า ถ้าเกิดเราจะฝากความหวังไว้เนี่ยก็คิดว่าอยู่ที่เด็กแล้วล่ะค่ะที่ถ้าเราอยากจะสร้างทัศนคติใหม่ แล้วก็ฝึกลิ้นที่ดีเนี่ยใหม่ๆเนี่ยก็คิดว่าต้องไปเริ่มที่เด็ก อย่างตัวเองเนี่ยทำโครงการปลูกต้นไม้มากับทางมูลนิธิสถาบันราชพฤกษ์เนี่ยเราก็ เบื่อแล้วที่จะต้องไปทำงานกับผู้ใหญ่ เราก็ไปเริ่มที่เด็กปลูกฝังจิตสำนึกคือเราเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย ทัศนคติที่มันอยู่กับตัวเขาเนี่ยมันจะไปเผยแพร่แล้วก็ส่งต่อให้คนได้อีกตั้งหลายหลายหลายสิบคนนะคะไม่ใช่ถ้าเราทำอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ได้ของเรา ก็คิดว่าส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่นะคะที่จะสร้างทัศนคติที่ดี แล้วก็อีกทางหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องอาศัยสื่อนะคะว่าเป็นเหมือนกระบอกเสียงนะคะที่สังคมเขาเชื่อแล้วเขารับฟังตลอดนะคะซึ่งเป็น ยิ่งสมัยนี้นะคะว่าทุกคนก็คือ รับข้อมูลจากสื่อเป็นหลักนะคะแล้วก็เชื่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าก็เป็นอีกทางหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะที่จะ ถ้าอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะในสังคม นะคะที่มันจะเป็นผลดีกับทุกๆคนได้ค่ะ